สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่อง Big boutoo Tarot เล่าเรื่องผ่านไพ่กับหัวข้อที่ว่าเดือนตุลาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ นี่เป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจงห้ามอินห้ามดราม่า ก็ดูเพื่อเป็นความบันเทิงใช้เป็นแนวทาง เปิดแล้วไม่ชอบหรือฟังแล้วไม่ถูกใจก็ ปิดหรือผ่านเลื่อนไปได้เลยค่ะ มันอาจจะก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะวันนี้ เราใช้ไพ่สเปล สำหรับเดิมอีกแล้ว แล้วก็มีไพ่แนะนำด้วยสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ นี่ก็ได้แจกนี่ก็ได้สับไพ่แล้วก็แจกไพ่เตรียมไว้แล้วว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาไง ก็เราก็มาเริ่มเลยเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ คุณก็ได้เตรียมงานเตรียมแผนการอะไรไว้แล้วหลายๆอย่างโครงงานหรืออะไรก็ตามแต่มันยัง ไม่สามารถที่จะลงมือทำได้ มันต้องเหมือนกับว่ารอเวลาพูดถึงทั่วๆไปนะ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยพูดเรื่องงานทั่วๆไปคุณได้เตรียมคุณได้วางแผนหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ สามารถที่จะขยับ เขยื้อน ที่จะ เติบโตได้ในทันทีก็อย่าเพิ่งใจร้อนก่อนเนาะรอเวลาก่อนเรื่องงานนะคะแต่คุณเตรียมงานเตรียมอะไรไปได้เลยแล้วก็ การ จะมี เพื่อน มาร่วมหุ้นหรือมีหุ้นส่วนเรื่องการงานนะก็ถือว่าถ้าเดือนนี้ถ้ามีคนมาร่วมหุ้นหรืออะไร ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะเนี่ยมันก็ได้บอกถึงว่าใช้ได้อยู่ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยก็ให้ประหยัดหน่อยตัวนี้คือตัวประหยัดมัธยัสถ์อย่าเพิ่ง ใช้จ่ายอะไรมากมายเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงประหยัด แต่ก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆยังเงินไม่ขาดมือนะคะ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันยังอยู่กับที่มันยังไม่ไปไหนมันก็ยังแต่มันไม่ทรุดนะเพียงแต่แค่รอจังหวะเวลาของมันแค่นั้นเองแต่ตอนนี้คุณเตรียมพร้อมเตรียมเรื่องงานต่างๆไว้ได้เลยแล้วก็มันจะมีการขยับขยายเกิดขึ้นอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะไพ่นี่บอกอย่าเพิ่งใจร้อนให้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่ง เมื่อถึงเวลาที่ใช่เนี่ยมันก็ คุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองแล้วก็คุณก็ลงมือได้เลยไม่ว่าเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงิน เดือนหน้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะคุณ คุณก็ยังมีรายได้เพิ่ม รายได้คุณก็ยังเข้ามาปกติ แล้วก็รายได้เพิ่ม แต่คุณวางแผนไว้แล้วว่า คุณอยากไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ แต่มันยังไม่ถึงเวลาที่จะไปอ่ะ คุณก็เก็บเงินหรือออมเงินไว้ก่อนได้เลย เรื่องการงานก็ต้องรออย่างเดียวเลย อย่าเพิ่งบูมบาม อย่าเพิ่งใจเย็น แต่คุณเตรียมงานเตรียมอะไรทุกอย่างไว้ได้ หรือที่คุณทำมาแล้วที่มันยังไม่ออกดอกออกผลเนี่ย ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ มันกำลังจะการงานมันกำลังจะเติบโตกำลังจะเก็บเกี่ยวค่ะ ต่างๆสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัวนะ ก็กำลังจะหรือค้าขายอะไรอย่างเงี้ย มันกำลังจะได้การจะมีการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้น แต่รออีกสักนิดนึงใจเย็นอีกสักนิดนึงค่ะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้พักผ่อน ให้นอนให้เพียงพอ ต้องแบ่งเวลาให้เป็นแล้วก็พักผ่อนค่ะ ก็สำหรับเรื่องสุขภาพชาวคนเกิดวันอาทิตย์ ก็ไม่มี เป็นอะไรมากมาย แค่ให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ส่วนเรื่องความรักก็โอเคได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคนที่ใช่ แล้วก็ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกที่ดีให้กันอยู่ นี่ก็ดูแบบคร่าวๆเนาะ ส่วนคนที่ เคยมีปัญหามีอะไร ก็อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่งบุ่มบาม ใจเย็นสักนิดนึง ทุกอย่างปัญหามันจะคลี่คลายไปได้ค่ะ นี่คือสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาดู โอเค อย่าเพิ่งตัดสินใจ ลุยอะไรบุ่มบามก่อนนะคะ ไม่ว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือปัญหาส่วนตัวอะไรของคุณอยู่ ให้ใจเย็นสักนิดนึง แล้วคุณจะรู้ว่าต้องทำยังไง มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาเนาะ ต้องรอเวลานะคะ แล้วก็ขอดูไพ่แนะนำสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ นี่ไพ่ใบ Angel and Answer ค่ะ ก็บอกว่า the situation will improve ก็หมายถึงว่า ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น อย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่ง ทิ้งมันไปซะก่อน แล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยต้องอดทนแล้วก็อดใจที่จะรอ มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่อง เงินหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆ แล้วก็ ส่วนสุขภาพที่เป็นมานานมันก็จะมีโอกาสที่ได้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะคะ ให้อดใจรอสักนิดนึงนะคะ ค่ะ นี่ก็สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คือสรุปง่ายๆ ไม่ว่าอะไรก็ตามก็ให้อดทนแล้วก็รอคอยสักนิดนึงค่ะ แต่ระหว่างที่รอคอยเราก็ไม่อยู่เฉยๆเนาะ เราก็ตะเตรียมงานตะเตรียมอะไรไว้ เมื่อถึงเวลาปุ๊บเราก็ลงปั้งเลย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ค่ะ จบแค่นี้ค่ะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ อ๋อเรามาดูไพ่ พลังงานคนเกิดวันอาทิตย์ โอเค ยังไปได้สวยอยู่ค่ะ 7 Seven of Pentacles ก็ความหมายดีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ เนี่ยเห็นไหมเขาปลูกน้ำรดต้นไม้ ก็พลังงานของคุณยังใช้ได้อยู่ค่ะกำลังเรียนรู้แล้วก็กำลังเติบโตเหมือนไพ่ที่บอกเหมือนกันนะคะว่าต้องอดทนรอใจเย็นๆเหมือนเราปลูกต้นไม้เสร็จเราก็ต้องรู้จักรอแล้วก็ให้มันเจริญเติบโตเรื่อยๆแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับคนวันอาทิตย์ถ้าใจร้อนก็ลองปลูกต้นไม้ดูสิคะ จะช่วยให้ใจเย็นขึ้นได้บ้างค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็ถ้ามี อะไรก็ <laughs> ไม่ใช่มีอะไร ก็ถือว่าเป็นการดูโดยรวมไม่ได้เจาะจงนอห้ามอินห้ามดราม่าดูเพื่อความบันเทิงใช้เป็นแนวทางแล้วกันนอ ค่ะ ก็จบลงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ